เมื่อวานนี้ 25 ตุลาคม ชาวไทยและชาวอเมริกันทั้งหลายต้องรับมือกับข่าวสารที่เศร้าใจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ได้รับข่าวสารเสียใจกับการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่เพิ่งสิ้นพระชนม์ในวัย 93 ปีทำให้ทุกคนรู้สึกเศร้าและเสียใจอย่างสุดซึ้ง แต่ที่น่าสนใจคือการที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ได้เดินทางมาเลเซียเพื่อเป็นสักขีพยานในการลงนามข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาทรัมป์ได้ระบุว่าจะรีบลงนามโดยทันทีเพื่อความสะดวกแก่ทุกคนนี่คือการที่เขาสนับสนุนการสันติภาพในภูมิภาคแห่งนี้แต่มีบางคนเห็นว่าการเข้ามาของทรัมป์อาจเป็นการเพิ่มความสำคัญให้กับการตกลงนี้ทำให้มีความเห็นแตกต่างกันอย่างมาก สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงได้ทรงเป็นพระองค์ที่มีพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลและโครงการตามพระราชดำริต่างๆทรงมีพระราชหฤทัยใส่ใจประชาชนและความงดงามทางธรรมชาติของไทยพระองค์ทรงยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพสกนิกรชาวไทยและทรงริเริ่มงานอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพในประเทศไทยพระวิริยะอุตสาหะหรวิของพระองค์ได้รับการยกย่องในระดับนานาชาติทรงได้รับรางวัลและเกียรติยศมากมายจากสถาบันต่างๆในสหรัฐและสถาบันนานาชาติ สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงทรงเป็นนักสื่อสารที่ดีเยี่ยมในการถ่ายทอดเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยทรงเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในคราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอย่างเป็นทางการพระองค์ยังเสด็จพระราชดำเนินไปนอกกรุงวอชิงตันดีซีหลายพื้นที่ทั่วสหรัฐเพื่อทรงเป็นตัวแทนประเทศไทยด้วยพระราชจริยวัตรของพระองค์ที่ทรงยกระดับและเผยแพร่ผ้าไหมไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกทำให้สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมระหว่างสองชาติที่ยิ่งใหญ่และประชาชนคะ องค์เราอย่างแท้จริง การที่พระองค์ทรงดำรงพระราชอิสริยศสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงและการสถาปนาวันคล้ายวันพระราชสมภพเป็นวันแม่แห่งชาติของไทยสะท้อนถึงความปีติและความเคารพที่พระราชวงศ์และประเทศชาติมีต่อพระองค์พระวิริยะอุตสาหะหรวิของพระองค์ที่ทรงมีต่อประเทศไทยตลอดจนมรดกจากการทรงงานของพระองค์จะเป็นที่จดจำของคนทั้งหลายตลอดไป วันนี้พวกเราทุกคนต่างรู้สึกถึงความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ข้าพเจ้าและเพื่อนร่วมชาติชาวอเมริกันขอร่วมไว้อาลัยกับปวงชนชาวไทยซึ่งเป็นมิตรของเราในช่วงเวลาแห่งความอดุลนี้ทุกคนรู้สึกเศร้าและเสียใจกับการเสียสละพระองค์ที่มีความสำคัญมากต่อประเทศไทยและประชาชนของเรา คำถามที่อยู่ในหัวใจของเราเป็นว่าการที่สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงได้ทรงเป็นพระองค์ที่มีความสำคัญมากต่อประเทศไทยและประชาชนของเราจะทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการสังเกตพระราชจริยวัตรและพระวิริยะอุตสาหะหรวิของพระองค์อย่างไรบ้าง ความเสียใจและความเห็นแตกต่างกันในการเสด็จสวรรคตของพระองค์จะทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจกันกับความหมายของความเสียใจและความเคารพต่อพระราชวงศ์ได้อย่างไรขอให้ทุกคนมีความเห็นและความคิดเห็นต่อการเสียสละพระองค์ที่มีความสำคัญมากต่อประเทศไทยและประชาชนของเรา